โดยรูปโฉนดแล้วนี่สวยเลยครับ เป็นรูปเหลี่ยมสวยงาม แต่สภาพของพื้นที่ดินเนี่ยเนื่องจากถูกปล่อยทิ้งร้างไว้นาน ก็มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นรกวันแรกที่มาเห็นนะครับ คือมันทึบมากเป็นป่าเลย วันนี้ ได้เห็นถึงขบวนการที่จะปรับปรุงทรัพย์ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมขายที่มีทรัพย์อยู่แล้วไม่ได้ดูแลไม่ได้จัดการ ลองเข้าไปจัดการดูสักนิดหนึ่งหรือถ้าไม่สะดวกติดต่อมาครับ เดี๋ยวเราจัดการให้ Skyview Property วันนี้พาชม ที่ดินแปลงสวยๆใจกลางเมือง วันนี้เราอยู่กันที่ซอยลาดพร้าว เก้าสิบเอ็ด ครับ ซอยนี้น่าสนใจตรงที่ว่าตั้งแต่ปากซอยมาถึงที่ดินเนี่ยนะฮะระยะทางก็ประมาณ เก้าร้อย เมตร แต่ตลอดทั้งซอยเนี่ยมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆดูกะด้วยสายตาเนี่ยเนื้อที่ สามร้อย วา สี่ร้อย วากันทั้งนั้น แถมซอยนี้ยังเป็นคอนกรีตกว้าง ตัวถนนเองเนี่ยประมาณ หก เมตร แล้วก็ยังมีฟุตบาทอีกกว้างตลอดแนวนี้เลย เรียกว่าเป็นซอยที่เหมาะกับการพักอาศัย เงียบสงบและก็สะดวกสบาย เพราะว่าหน้าปากซอยก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสถานีมหาดไทย ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ หกร้อย ตารางวานะครับที่สวยๆเลยเริ่มตั้งแต่หน้าที่เนี่ยนะครับยาวตามผมมาเนี่ยนะฮะไปจนถึงต้นหูกวางตำแหน่งซอย เก้าสิบเอ็ด เนี่ยดีอย่างไร เรียกง่ายๆว่าคนที่เขาออกในนี้ก็คือเฉพาะคนที่พักอาศัยอยู่ที่นี่ความพลุกพล่านก็จะน้อยครับและปากซอยก็ยังมีโรงพยาบาลลาดพร้าวซอยนี้จึงรวมไว้ทั้งความสงบและความสะดวกเดี๋ยวลองไปดูพื้นที่ภายในกันครับ ที่ดินแปลงนี้ได้ปรับพื้นที่เสมอกันทั้งแปลงและเสมอกับถนนซอยพร้อมใช้งานต่อได้เลยครับด้านหลังของที่ดินติดหมู่บ้านจัดสรรซ้ายขวาก็มีบ้านหลังใหญ่ไซส์เดียวกันกับที่ดินแปลงนี้เลยมีแนวรั้วรอบขอบชิดด้านหน้าติดถนนซอยหน้ากว้างที่ดิน สามสิบหก เมตรลึก แปดสิบสาม เมตรเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยเลยครับเหมาะที่จะออกแบบเป็นบ้านพักอาศัยหรืออาจทำโครงการในระดับพรีเมียมก็ดีครับปากซอยเป็นสถานีรถไฟฟ้าครับสถานีมหาดไทย เรียกได้ว่า ได้ทั้งความสงบและความสะดวกสบาย ทรัพย์สินที่เหมาะที่จะเป็นการลงทุน เช่น ทอง ของโบราณ อสังหาริมทรัพย์ ของพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วมูลค่าจะสามารถเพิ่มค่าได้เมื่อเวลาที่เปลี่ยนไป แต่อสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีความสำคัญกว่านั้นตรงที่นอกจากคุณจะลงทุนแล้ว คุณยังสามารถใช้ประโยชน์ได้ทำให้นักลงทุนมากมายครับถึงสนใจที่จะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ มูลค่าต่อปีต่อปีต่อปีที่เพิ่มขึ้นไป ผมอยู่ในอาชีพเป็นตัวแทนนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มาเนี่ยค่อนข้างจะเห็นความเปลี่ยนแปลงครับ ที่ดินบางแปลงเคยราคาตารางวาละ สองถึงสาม หมื่นบาท ณวันนั้นเรารู้สึกว่าโอ้ราคาแพง ผ่านไป ห้า ปี สิบ ปีครับ เมื่อมีงานก่อสร้างเกิดขึ้น เมื่อมีการพัฒนาของตัวเมืองเกิดขึ้น ที่ดินกลับเพิ่มขึ้นไปเป็น ห้าหมื่น หกหมื่น บาท ต่อตารางวา เป็นเท่าเท่าตัวเลยครับ ที่ดินแปลงนี้ที่ลาดพร้าว เก้าสิบเอ็ด มันน่าสนใจตรงที่ณวันนี้การก่อสร้างรถไฟฟ้ากำลังดำเนินการอยู่ ช้อปปิ้งมอลล์ต่างๆ บริษัทห้างร้านต่างๆ ก็ยังไม่เข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่เต็ม ทุกคนก็รอให้การเดินทางระบบขนส่งมวลชนสำเร็จลงเรียบร้อยเพื่อความสะดวก ท่านลองคิดดูครับเมื่อวันนั้นที่ดินแปลงนี้ราคาจะเปลี่ยนไปอีกเท่าไหร่ น่าสนใจใช่ไหมครับ อย่าพลาดที่จะติดต่อมาดูข้อมูล มาดูแปลงที่ดินจริงๆก่อน ติดต่อผมได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า หก ห้า ห้า ติดตามช่อง SkyView Property มีคลิปเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หลากหลายทำเล ติดตามช่องเพจทรัพย์เพื่อการลงทุน Property Investment by ไอ คิว ไอ เป็นข้อมูลของทรัพย์เพื่อการลงทุนในประเทศไทย โดย ไอ คิว ไอ Thailand เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ